สวัสดีค่ะ เจน แคทนิสพีเจ คลิปนี้นะคะเจนจะมาแนะนำวิธีการอัพผู้รักษาประตู J.Oblak จากแพ็คแอตมาดริดกันนะคะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด สามสิบสี่ point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพ J.Oblak ให้มีค่าพลัง Overall สูงสุด เน้นค่าพลังพุ่งเซฟ และเหลือ point ไปอัพ Play Style คืออัพผู้รักษาประตู หนึ่งเจ็ด ผู้รักษาประตู สองเก้า ผู้รักษาประตู สามหก จะเหลือ point อยู่หนึ่ง point นำไปอัพ Play Style เพิ่มได้ค่ะ J.Oblak จะตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า นำไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ เก้าสิบแปด เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆเลยนะคะ อัพเลยค่ะ นำมาเพิ่ม Play Style จะตัน เก้าสิบเก้า ได้หนึ่ง Play Style นะคะ นำมาใส่ในทีมจะตัน เก้าสิบแปด ก็ต่อเมื่อค่าทีม Play Style รวมต้องไม่ต่ำกว่า เก้าสิบสี่ นะคะ สำหรับคลิปนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบเจนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย